เอาละครับ อยู่ด้วยกันต่อนะครับ ช่วงนี้ช่วงที่ สอง ใน Channel V Thailand I AM SIAM นะครับ วันนี้นะฮะ ตามสัญญาเราจะได้ร่วมพูดคุยนะครับ กับศิลปินร็อกกลุ่มหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นศิลปินร็อกระดับแถวหน้าของเมืองไทยเลย แล้วก็เป็นศิลปินที่โตมาด้วยกันนะครับ กับครอบครัว Channel V Thailand ของเราเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลล่าสุดอย่างน้อย พร้อมกับคอนเสิร์ตใหญ่นะครับที่ลงมือในการสร้างสรรค์ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับทั้งหมดเลย นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราขอต้อนรับพี่ๆ Blackhead ครับ สวัสดีครับ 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 นี่ สบายดีกันนะครับผม
สบายดี
สวัสดีครับ
อ่าเพิ่งเจอพี่ปูเมื่อวันเกิด Channel V Thailand โอ้ที่ผ่านมา
วันเกิด
สิบเจ็ดปีของเรานั่นเองนะฮะ
ครับ ใช่
วันนั้นก็คึกคักกันเป็นพิเศษเลยนะฮะ
ใช่
นะครับ
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก <laughs> นะครับ
<chuckles>
ก็เป็นแบบนี้ทุกๆปีในวันเกิดเราก็จะได้มีโอกาสมาร่วมเฉลิมฉลองกันมีความสุขด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับ Blackhead ก็พร้อมแล้วเหมือนกันนะฮะที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขกับซิงเกิลล่าสุด
ซิงเกิลล่าสุด
แล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
ใช่
ครับ
นะฮะ White Line Concert นั่นเองนะครับอ่าถ้าพูดถึงซิงเกิลล่าสุดนะครับก็มาจากอัลบั้มชุดล่าสุดนี่คือชุดชุดที่
ครับ
แปดใช่ไหมครับ
ชุดที่แปดอัลบั้มเต็มที่แปด
อัลบั้มเต็มชุดที่ แปด White Line ครับอ่าต้องถามถึงชื่ออัลบั้มก่อนดีกว่าพี่ต้องการสื่อถึงอะไรยังไงบ้างบ้างหรือเปล่า
ใช่ครับ
White Line
ไว้ไว้ลายก็ก็เป็นภาษาไทยก็ชาติเสือไว้ลายชาติชายสู้ๆ
ฮะ อ่าชาติชายแบล็คเฮด สู้
ใช่ใช่ใช่
ถ้า
ชาติเสือไว้ลาย
ถ้าชายอะไรนะ
ชาติชาย
ชาติชาย
ชาติชายแบล็คเฮด
แบ็ค
แบล็คเฮด
โคตรเชยอ่ะ
โคตรแมนเลย
เฮฮา
ดูแมนไหม
ก็ภาษาไทยก็คือไว้ลายนะภาษาอังกฤษก็คือ
ครับ
white line ก็คือเส้นสีขาวนะไม่ใช่โกหกสีขาวนะไม่เกี่ยวอะไรกับการเมืองนะฮะ
อ่า
white line ก็คือเส้นสีขาวที่อยู่กลางถนนนะฮะก็หมายถึงการเดินทางของ
ฮะ ครับ
Blackhead ที่เดินทางบนถนนสายดนตรีมาอย่างยาวนาน
อืม
นะฮะและยังมุ่งหน้าเดินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
นี่
นะฮะ
นะฮะอันนี้คือความหมายที่ต้องการสื่อออกไปเลยใน
ใช่
ใช่ครับ
ชุดนี้ ซึ่งก็มีซิงเกิลออกมาแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับวายร้าย
ไวร้ายเหตุใดถึงรักเธอและก็สวยจริง
เหตุใดถึงรักเธอ
สวยจริง
คือซิงเกิลแรก
นั่นเองนะครับผมและตอนนี้พร้อมแล้วกับซิงเกิลที่
ครับ
ที่สี่
สี่
ที่สี่
ครับ
นะครับอย่างน้อย
อย่างน้อย
นั่นเองนะฮะอ้าวพูดถึงการทำงานในเพลงนี้กันนิดนึงดีกว่าในซิงเกิลที่สี่นี้นะครับผมว่าการทำงานเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมอ่าเริ่มต้น
ครับ ก็อัลบั้มชุดนี้เราจะมีเพื่อนๆนะครับที่สนิทสนมกันเพื่อนและพี่น้องต่างๆนานาที่เราเคยทำงานด้วยกันมานะครับพบปะกันอย่างเงี้ยฮะเราก็จะเอานำมาแจมแจมกันด้วยใน
อ่า ครับ
featuring กันด้วยในอัลบั้มชุดนี้ featuring นี่หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าร้อง
อืม
featuring อย่างเดียว วิธีการทำงานวิธีการทำงาน
อ่าฮะ พี่หมายถึงอะไรครับ featuring เนี่ย
<laughs>
จะมีความหมายอย่างอื่นด้วยฮะ
featuring มันคิดได้หลายอย่างนะ นี่ไม่ใช่เรื่องนั้นโอเค
อ๋ออ่าไม่ใช่ละไม่แค่ร้องอย่างเดียว
อ่าไม่ใช่แค่ร้องอย่างเดียวครับ
อ่า
ทำเพลงด้วยกัน
วิธีการทำงาน
ทำงานด้วยอ๋อ
อย่างอื่นด้วย
เพลง
ยังอีกยังอีก
เขียนเพลงแล้วก็มีอย่างเพลงชื่ออัลบั้มนะครับ White Line ก็จะมีแรป
ครับ อืม อื
Retrospect เขียนเนื้อ
ม ครับ
ครับแล้วก็อย่างเพลงนี้เพลงอย่างน้อยก็จะมี Banana Boat
อืม นี่แหละ
นะครับเป็น
อ่า
คนที่ประพันธ์เพลงได้
ครับ
ดีมากแล้วก็เคยโปรดิวเซอร์หลายๆคนมาครับ
อัน หลายๆคนอ่าพี่โบ๊ทบานาน่าโบ๊ท
แล้วก็เป็นคนที่สนิทสนมกัน เพลงนี้น้องโบ๊ทเหมาหมดเลย
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นดนตรี
ดนตรีเนื้อเรียบ
ดนตรี
เนื้อ
เนื้อ
เรียงทำนองนะฮะ
เรียบเรียงใช่
อ้าวถ้าอย่างนั้นมาถามถึงเลยแล้วกันครับพูดถึงอะไรครับอย่างน้อยอืม
ก็เหมือนกับเราสมมติว่าเราเคยใช้ชีวิตกับใครกับเพื่อนกับฝูงหรือว่ากับกับคนรักนะครับอยู่ด้วยกันมานานๆต้องมีอันที่จะต้อง
ฮะ ครับ
จากกันไปด้วยเหตุใด
จากกันไป
อืม
ก็แล้วแต่อาจจะตายจากกันไปหรือเลิกลากันไปอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
ก็อย่างน้อยก็เคยมีความรู้สึกดีๆให้ให้การมีความมีเวลาดีๆให้การมีสิ่งที่ดีที่เคยเจอร่วมกันมาอะไรเงี้ยนะฮะก็อย่างน้อยมีสิ่งดีๆที่เกิดเลยกัน
อืมอืม นั่นเองนี่คือเนื้อหาเลยแล้วดนตรีล่ะครับสีสันเป็นอย่างไรบ้างครับผมเพลงนี้
ดนตรีก็ Blackhead Blackhead
ถึงแบ็คเฮด
Blackhead Blackhead
Blackhead
ขึ้นมาก็สโลว์เลย
เพลงนี้ก็คือ
ฟังปุ๊บ Blackhead เลย
ใช
Blackhead เลย
อ่
่
เขาคือคุณโบ๊ทเขาทำโครงมาให้นะเสร็จแล้วก็ Blackhead ก็มาเสริมให้มันเป็น
า ครับ
Blackhead Blackhead ขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ
นั่นเองอ่านะฮะเพื่อตอกย้ำให้
ครับ
อ่านี่คือลายเซ็นของเรา
ใช่
ครับ
นะครับมิวสิกวิดีโอก็ได้สาวสวยออกมานะร่วมแสดงด้วย
ใช่
ครับ
ใน เอ็ม วี เพลงนี้โอ้โหมีใครคึกคักเป็นพิเศษไหมครับผมใน
อ๋อ ก็แน่นอนครับใช่
<laughs> ชอบทุกคนละฮะ <laughs> มีใครไม่ชอบอะฮะ
น้องเขาสวยนะครับ
น้องเอมี่นั่นเอง
น้องเอมี่มรกต
เอมี่มรกตครับ
อ่า ครับ
ก็ในในในส่วนของเรื่องเอ่อนางนางเอก เอ็ม วี นะครับต้องบอกก่อนว่าแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา
ครับ อืม
เพลงของเรานะก็จะมีนางแบบ
ฮะ ฮะ
อ่า
สวยๆงามๆตั้งแต่น้องลูกเกดนี่แหละครับเป็นต้นมานะครับ
ครับ
ฮะ
ทำให้มีเพื่อนฝูงของเขาอีกมากมายที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นน้องพิมพ์เอ่ย
ฮะคุณสัญญา
ครับ
เอมี่เอมี่
คุณอาซินดี้
โอ้
เอมี่แซมนะฮะ
นะครับ เอมี่แซม ก็
ตอนนี้ก็มาถึงรุ่นนี้
มันก็ถึงมันล่าสุดนี่ก็คือน้องเอมี่มรกตนะครับ
เอมี่มรกตครับ
มันก็เหมือนกับว่าพอผู้พอเราแจกงานให้ผู้กำกับ
อืม
ผู้กำกับ เอ็ม วี ไปเขาก็ต้องนึกถึงว่าเฮ้ย Blackhead เอ็ม วี มันต้องคู่กับสิ่งเหล่านี้ อย่างนี้มันก็คือต้องมีภาพที่สวยๆ
อืม ครับ
นะครับเป็น symbolic
ผู้หญิงสวยๆ
symbolic อืม
สวยๆแล้วก็มีผู้หญิง สวยๆเป็นนางแบบนะครับแล้วก็เพลงนี้มันจะต้องถ่ายทอดเรื่องอารมณ์
อ่า ครับ
เยอะมากครับเพราะว่าเราไม่ได้ไม่มีร่วมซีนในการถ่ายทำเป็นเรื่องเป็นราวแต่การถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงนี้จะต้องถูกถ่ายทอดโดยคนคนเดียวนั่นคือเอมี่
อืม อืม ครับ อืม
เขามีหน้าที่ทำให้มิวสิกวิดีโอเราดูดีขึ้น
นั่นแหละ
<laughs> นอกจากพวกเราแล้ว
อ่า
ใช่
อ่าคือองค์ประกอบหนึ่งอ่าที่ทำให้เพลงสมบูรณ์แบบก็คือมิวสิกวิดีโอนั่นเองนะครับผมอ่าและเดี๋ยวเราจะได้ดู
ครับ สวยๆงามๆครับ
เอ็ม วี เพลงนี้กันด้วยอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
อ่าละครับแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่วันนี้เราจะได้มาพูดคุยกันก็คือเรื่องราวของคอนเสิร์ตใหญ่
ฮะ
ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ White Line Con อ่าเรียกว่า
ครับผม
Blackhead White Line Concert นั่นเอง
ใช่
ครับผม
สิบสี่ กันยายนนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเอาละครับคงต้องถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนเลยครับของคอนเสิร์ตในครั้งนี้อ่าว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเป็นยังไงครับ
ครับผม ฮะ
จริงๆเราก็พูดคุยกันมานานแล้วนะ
ฮะว่าอยากจะจัดคอนเสิร์ต
หลังจาก
ทีมงานมานาน
ใหญ่
หลังจากสิบปีคอนเสิร์ตนั้น
คอนเสิร์ตใหญ่สิบปีที่แล้วสิบแปดปีที่
สิบปี Blackhead
แปดปีที่แล้ว
แล้วคือสิบปี
ครับ
ใช่ครับ
ครบรอบสิบปี Blackhead ก็อยากจะจัดตอนนี้ก็อยากจัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ก็เราก็ได้มาอยู่กับค่ายใหม่คือสหภาพดนตรี
อืม อืม
ก็ได้คุยกับทางสหภาพดนตรีแล้วก็บริษัทบุญรอดนะฮะทางสิงห์ก็เขาก็เห็นตรงกันว่าควรจะต้องจัดแล้วแล้วก็เปิดตัวในฐานที่เราย้ายมาอยู่ค่ายใหม่ด้วยสหภาพดนตรีก็เลยจัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมานะโดยมีโดยมีแนวร่วมหลายคนนะฮะหลายบริษัทช่วยๆกัน
ครับ อ่า ครับ อืม อืม
ก็ทำให้เกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นนะฮะ
อ่า
คอนเสิร์ตนี้ก็ธีมก็จะเป็นแบบอะไรนะพี่ปาร์ตี้
ปาร์ตี้เป็น
ปาร์ตี้นี่แหละ
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ครับ
เห็นบอกว่าเป็นปาร์ตี้ด้วยยังไงครับแบบทุกคนที่เข้ามา
เพราะว่ามัน ทำไมถึงจะต้องปาร์ตี้เอ่อมันต้องเล่าถึงเวลาเราทำงานเราทำงานเอ่อเล่นดนตรีแล้วก็เล่นกันตอนคืน
ฮะ ครับ อืม
ดึกๆหน่อยนะฮะแล้วก็เอ่อเขียนเพลงเราก็เขียน
ครับ
อืม
เพลงออกมาจากการที่พูดคุยกันแล้วก็นั่งปาร์ตี้ไปด้วยกันแล้วก็ทำเพลง
เราทำงานดึกๆอ่า
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็หลายๆอย่างมันจะเกิดขึ้นจากการ
ตอนกลางคืนทั้งสิ้น
ในช่วง
ช่วงกลางคืน
เวลาปาร์ตี้
คนอื่นคนอื่นเขาบอกว่าประชุม
เวลาปาร์ตี้
อ๋อ
คนอื่นเขาเรียกประชุมแต่พวกเราเรียกปาร์ตี้ครับ
เออ มันมันก็มันก็คือการประชุมรูปแบบนึง
อ่านั่นแหละครับ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เราจะเอามาถ่ายทอดในเรื่องของคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็เลยเอาวะเอาอย่างนี้แล้วกันในปาร์ตี้มันสร้างความน่าสนใจขึ้นมันจะได้มีสีสันในการโชว์คอนเสิร์ตด้วยเพราะเราจะมีเพลงร็อกหนักๆของเราเนี่ยนะฮะ
ใช่ไหมครับ อ้าวนี่เลย อืม นะครับ อืม
มามา arrange ใหม่ให้มันเป็นเพลง
อืม
dance
อ่า
ฮะ
เป็น dance แบบ
อ่า
โอ้โห
dubstep break break beat
อย่างนั้นเลย
trance อะไรอย่างนี้
อ่า
มีดีเจด้วยครับ
ใช่
เป็นดีเป็นปาร์ตี้ไง
เป็นเป็น
อ่า
มันก็ต้องแบบ
ดีเจ
ปาร์ตี้
โอ้โห dance กันหน่อยสนุกสนานอ๋อมีดีเจด้วย
ใช่ครับ มีดีเจ
ครับเล่นกับเรา
ดีเจ
ดีเจที่เข้ามา
รุ่นใหม่เลย
mix มา mix ร่วมกับ Blackhead นะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไปช่วงเขาเปิดอย่างเดียวนะฮะ
มา mix รวม โอ้
ไม่ใช่
เล่นกับ Blackhead ไปด้วย
เล่นสด
นี่โอ้โหอย่างนี้มัน
นะครับ ครับ
อ่าแน่นอน
ตึบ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 เลย
ตื่นแน่นอน
อ่าแน่นอน
จริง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 ตืดตืด
ตื่นแน่ๆ
เล่นเลย
เอ่ออายุมากอาจจะลายตานิดนึง <laughs> อาจจะอ้วกกันได้เลยทีเดียว
ก็กรุณาเตรียมแว่นตาดำ
อาแต่มันแน่นอนรับ
เออครับ
ไปด้วย
ประกัน
ฮะ
นะแล้วจริงๆ Blackhead ก็โอ้โหเพลงก็กว่าร้อยเพลงนะผมว่านะฮะเลือกยังไงคัดยังไงอะครับผมที่เอามาใช้ในคอนเสิร์ต
ใช่ อันนี้ยากมากเหมือนกัน อันนี้ยากเหมือนกัน
อืม
ก็ดูจากสิบปีที่แล้วนะครับเราก็เอาเลือกของของ
อืม
part ที่ความประทับใจ จากวันนั้นอะมาเป็นหลักก่อนแล้วทีนี้เราก็มาเรียบเรียงกันใหม่
อ๋อ ครับ อืม
นะครับแล้วเพลงที่ไม่ได้เล่นไม่ได้ถูกเล่นในครั้งนั้น
อ่า
อืมเอามา
ครั้งนี้ก็ต้องนำมาเล่นด้วย
อ่าแล้วก็มีเพลงใหม่ๆที่หลังจากคอนเสิร์ตนั้นก็ผ่านมาอีก สามสี่ ชุด สามชุดก็จะมีเพลงเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็หาก็มารวมด้วยเพราะ
ครับ อ๋อก็จะเอามา
ใช่
ฉะนั้นก็คัดมาประมาณ สี่สิบ เพลงได้
อืม
ก็เราก็มาจะเล่นทั้งหมด สี่สิบ เพลงนี่คง สอง วันแน่นอนนะฮะเราก็เลยจับมารวมๆกันเป็นเมดเล่นะฮะเป็นเป็น
<laughs>
pack pack เป็น part part นี้ part ซึ้ง part
อ๋อ
สนุก part เต้น part ร็อกหนักอะไรเงี้ยนะฮะก็จัดเป็น
ครับ
part part ไปแล้วก็
นี่
รวมๆกันนะฮะ
อ่าก็จะได้เห็นครบทั้งหมดแน่นอนในทุก
ครับ
แน่นอน
part นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีแขกรับเชิญมาร่วมปาร์ตี้เราด้วยเนาะใช่
ครับ
ใช่
ไหมครับมี
คุณ
ฮิว
แถวยุ่น
อะไรนะ
โก้
โก้
ฮิวโก้
อ่า
แล้วก็ น้องๆวงไม้
นี่นะฮะทำไมถึงเลือกสองศิลปินนี้ครับผม
อืม
อืม
ก็อย่างฮิวโก้นี่ง่ายมากเลยเพราะว่าเราสนิทสนมกันมาตั้งแต่อยู่มอมิวสิกด้วยกัน
ครับ อือหือ
นะครับตั้งแต่สิบล้อนะครับ
ครับ
แล้วก็พอมาถึงเมื่อปีสองปีที่แล้ว
อือหือ
ฮิวโก้มีมีผลงานใหม่
ใช่
นะครับไนน์ตี้ไนน์อะไรอย่างนั้นซึ่งโด่งดังมากสำหรับ
ครับ อือหือ
problem
ในบ้านเราอาจจะไม่ไม่มากมายนะ
อืม
ครับ
แต่ว่าสำหรับนักดนตรีทุกๆคนในบ้านเราเนี่ยชื่นชอบอัลบั้มชุดนี้มาก
อืมอืม สุดยอดเลย
ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นความหนึ่งความภูมิใจของประเทศไทยเลยว่าได้
นะ อ่าก็เลยมาร่วมปาร์ตี้นี้ด้วย
ใช่ ใช่
ใช่
อ่า
ครับแล้วมาครับพี่ต๋อง
น้ำไม้
ไม่ก็ตอนเด็กๆเขาเคยเล่นเพลงของเราฮะ
อ๋อ
ตอนสมัยเขาเรียนหนังสือเขาบอก
อืมอืม
เขาเล่ามา
เขาก็ชอบ
คือเราได้คุยกันเราได้คุยกันตอนไปทัวร์คอนเสิร์ตกันอะไรเงี้ยไปด้วยกันเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆเขาเนี่ยเกิดจากเพลง
ชอบเล่น ได้คุยกันได้คุย เขาชอบ
Blackhead หัดแต่งเพลงเพราะ
อืม
อ๋อ
Blackhead แล้วก็เล่นหัดเล่นกีตาร์เพราะ Blackhead อะไรเงี้ยนะฮะก็เลยไหนๆก็อยู่เจอ
ครับ
Blackhead แล้วจับมาเล่นด้วยกันซะ
ใช่
มาด้วยกัน
ใช
เลย
เลยเรี่ยกว่า เป็นศิลปินที่มีเราเป็นแรงบันดาลใจของเขา
ใช่
ใช่แล้วพวกรุ่นใหม่กำลังแรง
อ่าขึ้นเวทีกันเลย
แล้วก็เป็นเด็กที่มีฝีมือมากครับ
วงมา ใช่ฝีมือ
ใช่
ในยุคนี้ครับ
กำลังแรง
นะครับอ่ะเราจะได้พบกันแน่นอนนะฮะกับสองแขกรับเชิญนี้ด้วย
ครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้ความพร้อมของทั้งคอนเสิร์ตไปถึงไหนยังไงบ้างแล้วครับ
พวกเรานี่เจ็ดสิบถึงแปดสิบแล้วครับ
ก็
อ๋อ
ก็ซ้อม
ทีนี้ก็เหลือ
อายุเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ อีกสี่สิบปีก็ถึงแล้ว
ซ้อมเยอะ
เอ
โอ้ยอ่าหมายถึง
อ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอ้โหก็เ
ใช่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 ครับ
อ่า
กือบแล้วเพราะว่า สิบสี่ กันยายนนี้แล้วนะ
ใช่ฮะ
ครับ
ครับเอาละครับผมเล่นที่ไหนยังไงครับ
อีกสามอาทิตย์ ที่ไหนฮะพี่ต๋อง
อ่าที่มูนสตาร์สตูดิโอแปดนะครับซอยสถานทูตลาว
อืม อ่
ครับ
ครับ
สี่แยกเหม่
า
ผม
แถวเมืองจ่าย
งจ่าย
แถวแถวเมืองจ่ายนี่เองเลย
ฮะ บัตรขายที่ไหนฮะ
ครับผม
บัตร
คุณยุ่น
บัตรบัตรไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
อ่า
ครับ
ครับผม
อ่า
มีสองราคานะครับ มีพันหกร้อยกับสองพัน
นี่
ฮะ
แล้วถ้าซื้อบัตรคอนเสิร์ตคุณจะได้ซีดีอัลบั้มเต็ม
นี่ นี่
ของ Blackhead ชุด
เน้น
ของ
ใหม่
เลย
เอ่อก่อนใครเลยครับอืม
ชุดใหม่
โอ้
ซึ่งจริงๆ
เพราะอัลบั้ม
ก่อน
จะออก
เต็มเราจะวางสิบเก้ากันยา
ใครด้วย แต่ถ้า
อืม
อือฮะ
อืม
ถ้ามาดูคอนเสิร์ตก็ได้
มาดูคอนเสิร์ต
สิบสี่
ไปเลย
นี้ได้เลย
ได้
เอากลับบ้าน
ได้เลยสิบสี่กันยา
มากันแบบเป็นแก๊งเลยนี่ยิ่งดีเลยนะฮะ
ฮะ อ่าถ้ามาเป็นแก๊งนี่ก็คือบัตรพันหกร้อยบาทนี่ซื้อสี่แถมหนึ่ง
อ่า
อ่ามาเป็นแพ็คด้วย
ใช่
อ้าวนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษ
ผม
อ่า
ด้วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบไปหาซื้อบัตรกันนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับพี่พี่
จะพิเศษ
Blackhead ยังไม่ไปไหน
ครับ
ถือว่าเป็นความพิเศษนะครับของรายการของเรามากๆเลยทีเดียว I AM SIAM ของเราในวันนี้นะฮะเรียกว่าเป็นการอุ่นเครื่องกันก่อนที่จะไปเจอกันในคอนเสิร์ตวันที่
อ่า
สิบสี่ กันยายนนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะได้ฟังกันแบบสดๆ
อ่า
ครับ
นะจากพี่ๆ Blackhead นะครับซึ่งเรียกว่าโอ้โหโอกาสก็ไม่ได้ถือว่าง่ายมากนักนะฮะแต่ว่าวันนี้ให้เกียรติกับ I AM SIAM ของเรามากๆเลยนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ายังอยู่ต่อกับพี่ๆ Blackhead พร้อมกับโชว์สดๆในรายการของเราด้วยนะครับ
ครับ
และตอนนี้เราจะไปชมมิวสิกวิดีโอล่าสุดนี้เลย
อ่า
นะครับอ่าซิงเกิลที่สี่จากอัลบั้ม White Line นี้แหละนะครับอย่างน้อยนั่นเองครับ Blackhead ครับ
แค่เพียง เคยได้เธออยู่ตรงนี้ แค่เพียง เคยมีคนที่ร่วมฟัง แค่เพียง ได้คิดถึงเรื่องเมื่อวาน ฉันก็เป็น สุขใจ แค่เรา ไม่ได้เดินไปด้วยกัน แค่เรา ไม่ได้เป็นอย่างใน ฝัน แค่เรา ไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อวาน จะไม่เป็นไร จริงๆอย่างน้อยได้เคย รักเธอ แค่เพียงเท่านี้ก็ดีแค่ไหน อย่างน้อยได้เคย รักเธอสุดหัวใจอย่างน้อยฉันก็สุขใจ เมื่อคิดถึงเธอเมื่อไร ก็ตาม แค่มี วันดีๆให้คิดถึง แค่มี คนดีๆให้เคยรัก แค่มี ความรักให้ฉันรู้จัก เท่านั้นก็ดี เกินพอ อย่างน้อยได้เคย รักเธอ แค่เพียงเท่านี้ก็ดีแค่ไหน อย่างน้อยได้เคย รักเธอสุดหัวใจอย่างน้อยฉันก็สุขใจ เมื่อคิดถึงเธอเมื่อไร ก็ตาม อย่างน้อยได้เคย รักเธอ แค่เพียง เท่านี้ก็ดีแค่ไหน อย่างน้อยได้เคย รักเธอสุดหัวใจอย่างน้อยฉันก็สุขใจ เมื่อคิดถึงเธอเมื่อไร ก็ตาม อย่างน้อยฉันก็สุขใจ เมื่อคิดถึงเธอเมื่อไร ก็ตาม
อย่างน้อยนะครับนี่จาก Blackhead ของเรานั่นเองนะฮะได้ดูมิวสิกวิดีโอแล้วก็ได้ฟังกันสดๆด้วย นี่คืออีกหนึ่งเพลงแน่นอนที่เราจะได้ฟังกันบนเวทีคอนเสิร์ตด้วย White Line Concert นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นสุดท้ายในวันนี้ครับ อยากให้พี่ๆ Blackhead ได้ฝากนิดหนึ่งครับ ถึงช่องทางในการติดต่อสื่อสาร แล้วก็การดาวน์โหลดรวมไปถึงผลงานอ่า
ครับก็
ล่าสุดเลยเชิญครับ
อันดับแรกเลยก็ สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ Moon Star Studio แปด
อืม
นะครับ Thai Ticket Major ตอนนี้ขายบัตรแล้วนะครับคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ
ครับ
White Line Party White Line Concert
ครับ
โดย Blackhead นะครับ
อือหือ
แล้วก็บัตรราคา
สองพัน
ครับ
บาทแล้วก็ พันหกร้อย บาทนะครับซื้อตอนนี้ก็มีซีดีอัลบั้มเต็มแจกด้วยนะ
ครับ
อ่า
ฮะ แล้วสำหรับช่องทางการสื่อสารนะครับ ถ้าอยากติดตามว่าเราไปซ้อมมาที่ไหนอะไรยังไง
ครับ
มีคอนเสิร์ตที่ไหนที่ไหนยังไงก็ที่
ครับ
facebook dot com slash blackheadrock นะครับ
อืม
ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดกันได้ที่ดอกจัน สี่เก้าสอง สองสองสอง นะครับ แล้วกดโทรออกแล้วกด ศูนย์เก้า ครับ
ครับผมนี่นะฮะนี่คือช่องทางนะครับในการติดต่อกันทั้งหมดแล้วก็รหัสดาวน์โหลดด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวขอบคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับศิลปินที่โตมาด้วยกันกับเราตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเลยนะครับกับพี่ๆวง Blackhead นั่นเองนะฮะเราอยากจะบอกกันนะครับผมว่านะฮะเอ่อเรายินดีนี่ที่เราได้รู้จักยินดีที่เราได้มาเจอเจอกันไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณผู้ชมแล้วก็ศิลปินเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะอยากจะฝากนะครับในวันนี้นะฮะด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เลยแล้วกันนะครับยินดีที่ได้รู้จักนั่นเองนะครับผมกับทุกๆคนส่วนวันนี้ I AM SIAM ของเราขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับพี่ๆ Blackhead นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
ขอบคุณครับครับครับ ความรักให้ฉันรู้จัก เท่านั้นก็ดีเกินพอ